อันนี้เป็นโครงงานระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งหลักการก็คือ เราจะมีเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยที่วัดอุณหภูมิ ซึ่งในโครงงานนี้ตั้งไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบเอ็ดจุดห้า องศา มันจะทำการปั๊มน้ำ ที่อุณหภูมิ เอ่อ สามสิบเอ็ดจุดห้า องศาเนี่ย ระบายความร้อนออกไปที่รังผึ้ง เมื่อมันระบายออกไปแล้วเนี่ย น้ำมันก็น้ำเย็นก็จะไหลเข้ามาแทนที่น้ำร้อน ดังนั้นน้ำในระบบก็จะเย็นต่ำลง ในเครื่องการทดลองเนี่ยเราเซตไว้ที่ สามสิบ องศา พออุณหภูมิถึง สามสิบ องศา ปั๊มน้ำก็จะหยุด ซึ่งมันก็จะ สวิงระหว่าง สามสิบ องศาถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า องศา ซึ่งเซตตรงนี้เพราะว่าเออมันง่าย ระบบมันทำงาน แต่จริงๆเราอะเวลาใช้งานจริงเนี่ย เราจะเซตไว้ที่อุณหภูมิห้องของน้ำที่ที่ ยี่สิบหก องศา ให้มันหยุดทำงาน แล้วถ้าเกิดอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันสูงถึงประมาณสัก สามสิบห้า องศา เราก็จะปั๊มเอาน้ำ สามสิบห้า องศาเนี่ยออกไป และเอาน้ำเย็นมาแทนที่ ดังนั้นระบบมันก็จะต่ำลงจนถึงประมาณที่ ยี่สิบห้า องศา มันก็จะหยุด เดี๋ยวจะทดลองดู โครงงานอันนี้ครับ โครงงานอันนี้ก็คือเราจะเซตไว้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า องศานะ ปั๊มน้ำตัวเนี้ยมันจะทำงาน มันก็จะปั๊มไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเนี่ยพอปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเย็นก็จะเข้ามา พอน้ำเย็นเข้ามาอุณหภูมิก็จะลดลง พอถึง สามสิบ มันก็จะหยุด อ่ะ ดูนะครับ เราจะทำการเพิ่มอุณหภูมิตรงเนี้ยขึ้นไป โดยยกตรงเนี้ยขึ้นมาไว้ที่อุณหภูมิร่างกาย จับเอาไว้ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ อ่านะ ยี่สิบแปดและ ยี่สิบเก้าและ สามสิบ สามสิบ สามเอ็ด ไปเรื่อยๆ ปั๊มน้ำตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะ เดี๋ยวพอมัน สามสิบเอ็ดจุดห้า ปุ๊บ ปั๊มจะทำงานทันที สามสิบจุดห้า ปุ๊บ อีกนิดนึง นี่ เนี่ย ปั๊มทำงานแล้ว ปืด ปืด ตอนนี้มันปั๊มก็จะดูดความร้อนออกไป น้ำที่ร้อนออกไป และน้ำเย็นก็จะไหลเข้ามา ตอนนี้เราจะทำให้อุณหภูมิลดลง สามเอ็ด ลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำนะ เดี๋ยวพอสามสิบปุ๊บ ปั๊มน้ำก็จะหยุด ตอนนี้ปั๊มน้ำยังไหลอยู่นะเนี่ย เนี่ย อ่า ดับแล้ว อุณหภูมิตรงนี้ สามสิบ เห็นไหมครับ ระบบทำงานโอเค